สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ ผมไม่ได้เป็นนักการศึกษานะครับ แต่มีโอกาสที่จะเฝ้ามองแล้วก็มองว่าทำอย่างไรที่จะเปลี่ยน mindset นะครับของนักศึกษาได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ผ่านการศึกษามาถึง 12 ปีนะครับในระบบโรงเรียนกับการเรียนวิชาเดียวนะครับซ้ำไปซ้ำมา แล้วบางคนยังมีโอกาสนะครับที่จะเรียนอีก 4 ปีในระดับปริญญาตรี อีก 2 ปีอย่างน้อยนะครับในระดับปริญญาโท แต่ทุกคนเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จะทีมบอกว่า ในเรื่องของ grammar เรื่องของ หลักไวยากรณ์ต่างๆ นั้นต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยเรียนมามากมายเหลือเกินนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ คนไทย พูดไม่ได้นะครับ ไม่ใช่สี่ทักษะในการเรียนภาษาใด ๆ นะครับ ซึ่งประกอบนะครับ สองทักษะนะครับที่เป็นเชิงรุก ก็คือการพูดออกไป และการเขียนนะครับ นี่เป็น active นะครับ active side อีกด้านหนึ่งก็คือเชิง รับที่เป็น passive นะครับ เป็น passive อันแรกเป็น active นะครับ อันที่สองคือ passive ก็คือว่ารับฟัง แล้วก็อ่านนะครับ รวมกันทั้งสองอันนะครับ ก็เป็น foundation ของการเรียนภาษาใด ๆ ในโลกนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ที่เป็น foundation นะครับ เป็นฐานรากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็น gap และเป็นช่องว่าง แล้วไม่ได้รับการพัฒนาต่อนะครับ ก็คือในส่วนที่เรียกว่าใช้ภาษาทั้ง 4 skill นี้นะครับ ให้ interactive ได้อย่างไร ก็คือมีการโต้ตอบได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่คนไทยขาด ขาดในเรื่องของการพูดการฟัง ตัวต่อตัว การเขียนการอ่านนะครับ ส่วนมากจะเป็นผู้อ่านนะครับ จะมีสักกี่คนนะครับที่เป็นผู้ที่เขียนออกไปนะครับ ตรงนี้คือจุดที่เป็น weakest link นะครับของการเรียนภาษาบ้านเรา สิ่งหนึ่งนะครับที่ซ่อนนะครับอยู่ใต้ยอดภูเขาน้ำแข็งนะครับ ก็คือ skill สุดท้ายนะครับ ซึ่งเราก็รู้นะครับในกลุ่มที่ทีมใช้คำว่าเป็น skill ที่5นะครับเหนือจาก 4 skill ที่เป็น foundation นั่นก็คือความมั่นใจในตัวเอง ความกล้าที่จะแสดงออกนะครับด้วยการใช้ภาษาที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ภาษาอังกฤษ ทำอย่างไรนะครับ แนวคิดของที่เจ้าทีมคือทำอย่างไรที่จะให้เรานั้นสามารถที่จะสร้าง the fifth skill ขึ้นมา self confidence ขึ้นมานะครับ ไม่มีวิธีใดเลยนะครับ ที่เราจะทำให้มีทักษะที่จะสร้างความมั่นใจ แล้วก็ pull down นะครับ สิ่งที่เรียกว่าเป็น language barrier หรือกำแพงภาษาได้นะครับ ยกเว้นตัวเราเองนะครับที่จะต้องตัดสินใจที่จะกล้านะครับที่ออกมา การสร้างความมั่นใจในตัวเอง การที่ลบคำบ่นนะครับผมอยากจะใช้ว่าคำบ่นนะครับว่าคนไทยไม่พูดภาษาอังกฤษ พอมาถึงประเด็นนี้ทุกครั้งนะครับทุกคนสรุปง่ายๆนะครับว่าคนไทยขี้อาย คนไทยไม่กล้านะครับ มันง่ายเกินไปแล้วผมถามคำถามต่อไปนะครับว่า แล้วถ้าอย่างนั้นนะครับ เราจะแก้อย่างไรนะครับ how to เราเกิด awareness แล้วนะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับทุกคนก็มีแต่ awareness นะครับแต่ไม่ take action เรามี messenger นิสิตนักศึกษานะครับที่ทีมเขาเรียกว่าเป็น super engineer คือนักศึกษานะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเขาก็พยายามนะครับที่จะใช้ทุกวิถีทางนะครับที่จะดึงคนเหล่านี้นะครับเข้ามาสู่เครื่องมือออนไลน์ตัวนี้ได้ ก็เหมือนที่เรียนให้ทราบนะครับตั้งรางวัลให้คะแนนนะครับมีการให้ส่งมาให้แต้มอะไรก็ไม่ได้ผลนะครับ สุดท้ายกลายเป็นว่านะครับ เราเนี่ยทำสังคมออนไลน์ขึ้นมาใน Messenger แล้วก็โชคดีนะครับที่อีกประมาณสักไม่กี่เดือนต่อมานั้น Facebook มีฟีเจอร์ Facebook Live 2 คนได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เป็นที่ไปที่มานะครับของ Homepage The True English Speaking Club ขึ้นมานะครับ การตั้งชื่อว่า True นะครับก็คือว่าใครที่มาเป็น member ที่นี่นะครับ ก็อนุญาตให้โพสต์นะครับอยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นวัตถุประสงค์หลักเลยว่าเราจะใช้นะครับ Facebook Live ซึ่งทีมเรียกว่าเป็น global stage เป็นเวทีโลกนะครับ ที่ใครตัดสินใจนะครับที่จะมาพูดกันนะครับ ก็จะทำลายกำแพงของความกลัวของ fear ทำลายกำแพงของความอายนะครับ เพียงครั้งเดียวนะครับที่ตัดสินใจ jump in เข้ามานะครับหรือ pop on camera พูดกับชาวต่างประเทศ ถ้าคนเรานะครับผ่านหรือ break through จุดนี้ได้แล้วนะครับ มีหลายตัวอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนในอาเซียนนะครับ บางคนก็ไม่เคยเรียนหนังสือเลยนะครับเหมือนมีน้องนะครับจากพม่าก็ฐานะยากจนนะครับทำงานเลี้ยงตัวเองนะ
And
ครับใน
I never speak other people
shopping mall แต่อยากจะ พูดภาษาอังกฤษเพราะ
and don't join other go like
มีความฝันนะครับที่จะใช้ภาษา
I know
เขาก็ ตัดสินใจนะครับที่จะเฝ้ามองสุดท้าย
just said I
ก็
viewer only. I don't try.
jump on camera เข้ามานะครับแล้ววันนั้นนะครับเป็นวันที่เขาดีใจนะครับเขาชื่อริชาร์ดวินนะครับก็เป็นที่ฮือฮากันมากแม้กระทั่งน้องคนไทยเองนะครับอยู่ที่ยโสธรนะครับเขาก็เปิดร้านขายของชำนะครับที่บ้านไม่สนับสนุนนะครับสามีก็บอกว่าฝึกไปทำไมภาษาอังกฤษนะครับ ร้านของชำนะครับอยู่ บ้านนอกเนี่ยฝรั่งจะเดินผ่านมาเหรอนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ สังคมรอบด้านนะครับไม่ได้ให้กำลังใจ แต่สุดท้ายน้องนะครับน้องสุนันทาเนี่ยที่อยู่ยโสธรก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกับริชาร์ดวินนะครับ เฝ้ามองนะครับกล้ากลัวกลัวแล้ววันหนึ่งนะครับตัดสินใจใช้ปลายนิ้วเนี่ยแตะนะครับ request เพื่อที่จะมา join Facebook Live หลังจากวันนั้นนะครับหลังจากวันที่ได้มีโอกาสนะครับมายืนนะครับอยู่บน global stage สุนันทาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะครับเป็น proactive learner นะครับเป็นคนเตรียมนะครับว่าเดี๋ยวถ้ามีการมาคุยกันอีกนะครับก็ต้องหาโอกาสเข้ามาจอยนะครับอยู่เสมอๆนะครับ คลิกนิดเดียวนะครับเหมือนที่เขาบอกว่านะครับแค่วิธีคิดนั้นเปลี่ยนนะครับชีวิตก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นglobal stage นั้นเป็นเวทีศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สร้างความมั่นใจในตัวเอง ไม่ต้องไปพูดว่า how to นะครับ1 2 3 4นะครับ เรามาดูนะครับ วิธีง่ายๆที่เป็น pragmatic เป็นเรื่องปฏิบัติแล้วก็เป็นสิ่งที่ proven แล้ว แล้วผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันทำลายนะครับ จะเรียกว่า ice breaking อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามัน คนเราเนี่ย ความมั่นใจเนี่ยทุกคนมีนะครับ แต่ขาดโอกาส เพราะฉะนั้น global stage นั้นนะครับหรือ Facebook Live นะครับเป็นโอกาสนะครับที่ทำให้ท่านได้มายืน เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่เพราะอะไรทราบไหมครับ ถ้าท่านต้องไปยืนบนเวทีนะครับ ในหอประชุมใหญ่ๆนะครับ เต็มที่ก็มี 500 คนนะครับ อย่างน้อยท่านอาจจะทราบนะครับว่าคนที่ฟังเนี่ยเป็นใครมีพื้นฐานการศึกษาอย่างไร ท่านอาจจะไปพูดในฐานะที่คนมีความชำนาญด้านนี้นะครับ แล้วก็ ดูประวัติของผู้ที่มาเข้า ร่วมรับฟังนั้น ท่านอาจจะมีความมั่นใจนะครับ เกิดจากว่าท่านทราบว่าผู้ฟังหรือ audience นะครับเป็นใคร อย่างนี้ท่านอุ่นใจท่านขึ้นไปพูดได้ แต่การมาออกมายืนบน global stage นั้นท่านไม่ทราบเลยนะครับว่า ใน global นะครับยิ่ง homepage ของเราเนี่ยเปิดเป็น Public นะครับ ซึ่งมีคนเข้ามาดูได้ทั่วโลก มีทุกชาติทุกภาษานะครับ มีตั้งแต่ทุก ระดับการศึกษา ท่านมายืนพูดนะครับในเวทีที่เป็นเวทีโลกเป็น global stage นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีคนที่จะคอมเมนต์เข้ามานะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีคนที่จะมาดูนะครับคลิป หลังจากไลฟ์สดแล้วเนี่ยบันทึกไว้ได้ ตรงนี้นะครับถึงเรียกมันว่าเป็น เวทีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่จะทำลายละลายพฤติกรรมนะครับ ให้เรามีความกล้าขึ้นมา แล้วความกล้านี้ไม่ได้นะครับ เป็นความกล้าที่ใช้สำหรับเรื่องของการศึกษา เท่านั้นนะครับ เมื่อเรามีความกล้ามีความมั่นใจนะครับ เราก็เอาตรงนี้ไป ขยายนะครับ expand นะครับ โอกาสต่างๆ ที่เป็น opportunity นะครับในชีวิตได้ วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ตอบ ปัญหาครูมะนาวนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และผมเชื่อมั่นนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับว่า เอ๊ะทำไมคนที่เข้ามาคุยเนี่ย เราคัดเลือกอย่างไรนะครับ เราก็เคยนะครับทำเป็น close group นะครับ เพราะว่าเราต้องการสกรีนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ใครที่เข้ามา ก็เข้ามาได้นะครับ แต่เราก็ลองเปิดนะครับเป็น Public ปรากฏว่าด้วยชื่อของ Home Page เองนะครับ แล้วก็ด้วยกลุ่มของคนด้วยเนื้อหานะครับที่คนเนี่ยโพสต์เนี่ยมันจะสกรีนคนที่เข้ามานะครับ อัตโนมัตินะครับ มันเหมือนกับเป็น community หนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาโพสต์เรื่องแบบนี้กันนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้ามาเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะมีความรู้สึกนะครับ ว่าตัวเองนั้น อย่างน้อยละครับเข้ามาเพราะชื่อของโฮมเพจ แล้วก็คงมาดูคอนเทนต์นะครับ ไล่ดูว่าคนส่วนใหญ่นั้นเขามีกิจกรรมนะครับโพสต์คุยกันเรื่องอะไรนะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่สกรีนคนที่มี passion นะครับโดยอัตโนมัติ passion ก็มีหลากหลายนะครับ บางคนนั้นอยากจะเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งบางคนนั้นพยายามที่จะมาพูดให้ถูกไวยากรณ์ แล้วก็เกรงนะครับ เราก็จะบอกว่าที่นี่นะครับให้ feel free ที่จะพูดออกไป เป็นธรรมชาตินะครับ เป็น natural environment นะครับ แล้วส่วนการ ผิดนะครับก็ให้ถือเป็น lesson นะครับ mistake is lesson การฝึกฝนนะครับบ่อยๆนั้น ก็ไม่ได้มีการ ดูถูกนะครับ หรือว่าสบประมาทกันนะครับ ว่าภาษาไม่ดีนะครับ เพราะที่นี่เปิดกว้างทุกคนมีวัตถุประสงค์เดียวกัน แล้วก็ เข้าใจกันนะครับ ว่าคนที่เข้ามาที่นี่ไม่ใช่เป็นเจ้าของภาษานะครับ เป็น non native speaker แล้วก็ เราพร้อมนะครับที่จะสังเกตดู แล้วก็เห็นการพัฒนาของแต่ละคนนั้นว่าเขามีพัฒนาอย่างไร แค่นี้เองนะครับ ท่านก็ทำประโยชน์แล้ว เพราะว่าจากคนที่พูดผิดผิดถูกถูกไวยากรณ์นะครับ แล้วก็ผู้ที่คุยด้วยทุกคนนั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีการ correction นะครับ ที่นี่เราจะไม่ correct เราจะไม่ บอกว่าคุณผิดนะ คุณต้องพูดอย่างนี้นะครับ วัฒนธรรมที่นี่ไม่ได้ทำอย่างนั้น การทำให้เขาทราบนะครับ ว่าเขาพูดไม่ถูก เพียงแต่เราพูดซ้ำนะครับในเรื่องเดียวกัน แต่พูด ให้ถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องไปบอกเลยนะครับว่า คุณพูดผิดคุณต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้นะครับไอ้นั่นมันคือบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ แต่นี่เป็นการคุยกันนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนฝรั่งนะครับมาพูดออกเสียงนะครับคำอะไรผิดๆนะครับเราเป็นคนไทยเราแก้ให้โดยที่เราไม่เคยพูดกับฝรั่งใช่ไหมครับว่า you พูดผิดนะ you ต้องพูดอย่างนี้เราเพียงแต่บอกอ๋อแล้วก็เราก็พูดคำถูกไป ความรู้สึกนะครับของคู่สนทนานั้นก็จะดีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เล่าให้ฟังว่าทุกคนเลยมีความรู้สึกว่าสบายใจนะครับ โดยเฉพาะคนไทยนั้นนะครับ อาจจะเป็นสังคมที่เรียกกันว่าเป็นสังคมที่บูลลี่กันนะครับ สังคมนะครับที่มีหลายรายการนะครับคุณคริสก็เคยมาพูดนะครับกับรายการกับคุณจอมขวัญนะครับหลายปีแล้วนะครับว่า พอเราจะพูดภาษาอังกฤษให้เหมือนเจ้าของภาษาเราก็โดนกระแนะกระแหนนะครับโดนบูลลี่นะครับเป็น cyberbullying นะครับจากสังคมว่าเรากระแดะนะครับตรงนี้เป็น mindset ที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับประเทศเราที่จะพัฒนานะครับ แนวคิดของการใช้ภาษาอังกฤษนะครับในเชิงสื่อสารที่เรียกว่าเป็น communicative approach ได้นะครับเพราะเราโดนกับดักนะครับของ วิธีคิดของคนในสังคมนะครับว่ากระแดะ ดูถูกนะครับต่างๆซึ่งในสังคมของ True English Speaking Club นั้นเราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อ มีความผ่อนคลายนะครับก็สามารถที่จะเอาศักยภาพนะครับภายในออกมาได้เต็มที่ ผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตาม สวัสดีครับ